สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับสู่ ปลุกยักษ์ในใจ พอดแคสต์ที่จะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางไปกับคุณ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางครั้ง ยิ่งเราพยายามทำความดี ยิ่งเราทำบุญ ชีวิตกลับดูเหมือนจะยังคงเต็มไปด้วยปัญหาและความร้อนรุ่ม เราบริจาคเงินมากมาย แต่ในใจกลับยังขาดแคลน เราเข้าวัดปฏิบัติธรรม แต่เมื่อกลับบ้านก็ยังคงทะเลาะกับคนในครอบครัว เราช่วยเหลือผู้คน แต่กลับรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลย ปรากฏการณ์บุญที่รั่วไหลนี้ เกิดขึ้นกับผู้คนมากมาย จนทำให้เกิดคำถามที่น่าสงสัยว่า หรือการทำความดีนั้นไม่ให้ผลจริง วันนี้เราจะร่วมเดินทางไปกับคุณมณี สตรีผู้ใจบุญสุนทาน ที่ขยันรดน้ำพรวนดินต้นไม้แห่งความดีของเธอทุกวัน แต่กลับไม่เคยรู้เลยว่า มีหนอนร้ายบางชนิดที่กำลังกัดกินรากของต้นบุญนั้นอยู่เงียบๆ และการเดินทางของเธอจะทำให้เราได้ค้นพบ หก พฤติกรรมตัดรากบุญ อุปนิสัยที่ฉุดรั้งความเจริญในชีวิต และเรียนรู้วิธีการป้องกันและเยียวยา เพื่อทำให้สวนบุญในใจของเราได้กลับมาเบ่งบานอย่างงดงามและมั่นคงอย่างแท้จริง เสียงทัพพีที่กระทบกับขอบหม้อแกงปลุกให้คุณมณีตื่นจากภวังค์ เธอกำลังบรรจงตักแกงมัสมั่นเนื้อน่องลายที่เคี่ยวจนเปื่อยนุ่ม ลงในปิ่นโตเถาใหญ่ กลิ่นหอมของเครื่องเทศลอยอบอวลไปทั้งที่ครัวที่ทันสมัย เช้านี้เป็นอีกหนึ่งเช้าที่เธอมีความสุข ความสุขจากการได้เตรียมภัตตาหารชั้นเลือดเพื่อไปถวายพระที่วัด คุณมณีในวัย ห้าสิบแปด ปี คือภาพสะท้อนของผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ เธอเป็นเจ้าของธุรกิจส่งออกที่สร้างมากับมือ เป็นคนใจบุญที่ทุกคนในชุมชนรู้จัก ชื่อของเธอมักจะอยู่บนป้ายอนุโมทนาบุญของวัดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานทอดกฐิน ผ้าป่า หรือสร้างโบสถ์วิหาร เธอเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่า บุญกุศลที่เธอสร้างคือเกราะคุ้มกันภัย และคือสิ่งที่ค้ำจุนให้ครอบครัวของเธออยู่เย็นเป็นสุข หลังจากที่จัดแจงข้าวของเสร็จ เธอก็ขับรถยุโรปคันหรูไปยังวัดประจำจังหวัด ภาพที่คุ้นเคยเกิดขึ้นอีกครั้ง เธอเดินถือปิ่นโตด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม กล่าวคำถวายภัตตาหารอย่างคล่องแคล่ว และรับพรจากพระด้วยความปิติใจ ความรู้สึกอิ่มเอมใจแผ่ซ่าน เธอรู้สึกว่าตัวเองได้เติมแต้มบุญเข้าไปในบัญชีอีกครั้ง แต่ความรู้สึกนั้นอยู่กับเธอได้ไม่นาน เมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอก็พบกับพิมพ์ ลูกสาววัยรุ่นคนเดียวของเธอนั่งหน้ามุ่ยอยู่ที่โต๊ะกินข้าว แม่ เมื่อไหร่ปรินเตอร์ที่ห้องหนูจะใช้ได้สักที หนูต้องใช้ทำงานส่งอาจารย์นะ พิมพ์ถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด คุณมณีถอนหายใจ ก็ใช้เครื่องที่ห้องทำงานแม่ไปก่อนสิลูก เครื่องเดียวกันนั่นแหละ ไม่เอาอ่ะ มันไม่สะดวก แล้วเพื่อนหนูจะมาทำรายงานกลุ่มด้วย มันน่าอายนะแม่ บ้านออกจะใหญ่โต แต่ปรินเตอร์แค่เนี้ยกลับเสีย คำพูดของลูกสาวเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงลงไปในใจของคุณมณี ความปิติสุขจากการทำบุญเมื่อครู่มลายหายไปสิ้น ถูกแทนที่ด้วยความหงุดหงิดและน้อยใจ นี่ พิมพ์ คุณมณีขึ้นเสียง พูดจาแบบนี้กับแม่ได้ยังไง แม่เพิ่งจะไปทำบุญ เอาเงินไปบริจาคให้วัดตั้งมากมาย เพื่อให้ครอบครัวเราเจริญเจริญ เพื่อให้ลูกได้อยู่อย่างสุขสบาย แทนที่จะอนุโมทนายังจะมาต่อว่าแม่อีกเหรอ ที่ลูกมีกินมีใช้ทุกวันนี้ ก็เพราะบุญของแม่ทั้งนั้นนะ รู้ไว้ด้วย มาอีกแล้วเรื่องบุญของแม่ พิมพ์สวนกลับทันควัน แม่สนใจแต่เรื่องทำบุญ สนใจแต่หน้าตาในสังคม เคยสนใจจริง ๆ บ้างไหม บุคคลในบ้านรู้สึกยังไง หนูเบื่อ พูดจบ พิมพ์ก็ลุกขึ้นปึงปัง แล้วเดินเข้าห้องนอนไป ทิ้งให้คุณมณียืนนิ่งอยู่กลางบ้าน ความโกรธ ความน้อยใจ และความสับสนถาโถมเข้ามา เธอทรุดตัวลงนั่งบนโซฟา น้ำตาไหลอาบแก้ม ทำไม คำถามนี้ก้องอยู่ในหัวของเธอ ทำไมกัน เราทำบุญมามากมายขนาดนี้ เราทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว แต่ทำไม ทำไมชีวิตถึงยังหาความสงบสุขไม่ได้เลย ทำไมลูกถึงไม่เคยเข้าใจ หรือว่าการทำดีมันไม่ได้ผลจริง ความคับข้องใจนั้นอัดแน่นอยู่ในอก จนเธอทนไม่ไหว ในบ่ายของวันธรรมดาวันหนึ่ง เธอตัดสินใจขับรถไปที่วัดอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อไปทำบุญ แต่เพื่อไปหาความสงบที่เธอไม่เคยหาเจอในใจของเธอเลย
ภายในวัดช่วงบ่ายของวันธรรมดานั้นช่างเงียบสงบ แตกต่างจากวันหยุดสุดสัปดาห์ที่คุณมณีคุ้นเคย ไม่มีผู้คนพลุกพล่าน ไม่มีเสียงประกาศจากเครื่องขยายเสียง มีเพียงเสียงลมที่พัดยอดไม้และเสียงใบไม้ที่เสียดสีกัน คุณมณีเดินอย่างไร้จุดหมาย จนกระทั่งมาถึงใต้ร่มเงาของต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ความร่มรื่นไปทั่วบริเวณ ที่นั่น เธอได้เห็นชายชราคนหนึ่ง ในชุดหม้อห้อมสีขาวสะอาดกำลังบรรจงพรวนดินอยู่รอบโคนต้นไม้อย่างเชื่องช้าและสงบ ชายคนนั้นคือ ลุงเถน อุบาสกเก่าแก่ที่เธอเคยเห็นหน้าอยู่บ่อยๆ แต่ไม่เคยได้พูดคุยด้วยเลย เขาทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลสวนและต้นไม้ในวัดมานานหลายสิบปี ความสงบของลุงเถนช่างแตกต่างจากพายุที่โหมกระหน่ำในใจของคุณมณีเหลือเกิน เธอจึงเดินเข้าไป แล้วทรุดตัวลงนั่งบนม้านั่งใกล้ๆ ลุงเถนเหลือบมามอง พยักหน้าให้เล็กน้อยเป็นเชิงทักทาย แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานของตนต่อไป ความเงียบนั้นทำให้คุณมณีรู้สึกปลอดภัย จนในที่สุด เธอก็ได้ระบายความทุกข์ในใจออกมา เธอเล่าเรื่องความตั้งใจในการทำบุญ และความทุกข์ใจที่ได้รับจากคนในครอบครัว เธอถามคำถามที่อัดอั้นอยู่ในใจมานาน ลุงเถนคะ หนูไม่เข้าใจเลย หนูทำบุญมาก็เยอะ แต่ทำไมชีวิตมันถึงยังร้อนเป็นไฟ ทำดี มันไม่ได้ดีจริงเหรอคะ ลุงเถนหยุดมือ แล้วหันมามองคุณมณีอย่างเต็มตา แววตาของท่านไม่ได้มีคำตอบสำเร็จรูป แต่มีคำถามที่ชวนให้คิด คุณมณี คุณว่าถ้าเรามีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง เราขยันรดน้ำที่ใบ ใส่ปุ๋ยที่ดอกมันทุกวัน เพื่อให้มันดูสวยงาม แต่ในขณะเดียวกัน เราก็เอามีด เอาจอบ ไปสับ ไปตัด รากของมันทุกวัน คุณว่าต้นไม้นั้นมันจะงอกงามอยู่ได้นานไหมล่ะ คำเปรียบเทียบของลุงเถนทำให้คุณมณีฉุกคิด การทำบุญให้ทาน การบริจาคทรัพย์สิน มันก็เหมือนการรดน้ำใส่ปุ๋ยที่กิ่งก้านสาขานั่นแหละ มันทำให้ต้นบุญของเราดูสวยงาม ดูยิ่งใหญ่ ใครๆก็ชื่นชม แต่รากของต้นบุญมันคือจิตใจและอุปนิสัยของเราต่างหาก ถ้าเราละเลย ไม่ดูแลรักษา แถมยังไปตัดรอนทำลายมันอยู่บ่อยๆ ต่อให้เรารดน้ำที่ใบมากแค่ไหน สุดท้าย ต้นบุญนั้นมันก็ยืนต้นอยู่ไม่ได้ มันอาจจะยังไม่ตายในทันที แต่มันจะค่อยๆเฉา ไม่ให้ดอกให้ผลอย่างที่ควรจะเป็น บุญที่เราทำมันจึงรั่วไหลออกไปหมด แล้ว แล้วอะไรบ้างล่ะคะ ที่เรียกว่าการตัดรากบุญ คุณมณีถามด้วยความสนใจใคร่รู้ ลุงเถนยิ้มอย่างอ่อนโยน มันมีอยู่หลายอย่างนะ เป็นพฤติกรรมที่เราทำกันจนเคยชิน โดยไม่รู้เลยว่ามันคือคมมีดที่กำลังทำร้ายตัวเองอยู่ พรุ่งนี้ คุณมณีลองมาหาลุงที่นี่อีกครั้งนะ เราจะมาดูกันที่รากเส้นแรก ที่คุณอาจจะเพิ่งตัดมันไปเมื่อวันก่อน วันรุ่งขึ้น คุณมณีกลับไปหาลุงเถนที่ใต้ต้นโพอีกครั้ง ใจของเธอจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ลุงเถนพูดทิ้งท้ายไว้ ลุงเถนคะ รากเส้นแรกที่ลุงพูดถึง มันคืออะไรหรอคะ ลุงเถนชี้ไปที่กองใบไม้แห้ง คุณมณีเห็นใบไม้พวกนี้ไหม มันเคยอยู่บนยอดสูง เคยทำหน้าที่สังเคราะห์แสง สร้างอาหารให้ต้นไม้ แต่เมื่อมันหมดอายุไข มันก็ร่วงหล่นลงมา กลับคืนสู่ดิน เป็นปุ๋ยบำรุงรากต่อไป
มันให้โดยไม่เคยทวงคืน นี่คือธรรมชาติของบุญที่แท้จริง พฤติกรรมตัดรากบุญข้อแรก คือการลำเลิกบุญ หรือการทวงบุญคุณ เวลาที่เราให้อะไรใครไป ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง สิ่งของ หรือการช่วยเหลือ แล้วเราย้อนกลับไปพูดถึงมันอีก เพื่อจะย้ำเตือนให้เขารู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณเรา เพื่อให้เขายอมทำตามใจเรา หรือเพื่อให้คนอื่นได้รับรู้ถึงความดีของเรา วินาทีนั้นแหละคุณ บุญที่บริสุทธิ์ มันได้กลายเป็นหนี้สินที่มีเงื่อนไขไปเสียแล้ว ใจของผู้ให้จากที่เคยสูงส่ง ก็ลดระดับลงราเป็นเจ้าหนี้ ใจของผู้รับจากที่เคยซาบซึ้งก็กลายเป็นความอึดอัดของลูกหนี้ บุญที่ควรจะสร้างความเบิกบาน กลับสร้างความขุ่นมัว นี่แหละคือการตัดรากบุญเส้นแรก เหมือนที่คุณมณีพูดกับลูกสาวว่า ที่ลูกสบายทุกวันนี้ก็เพราะบุญของแม่ นั่นแหละคือการลำเลิกบุญอย่างชัดเจน เพื่อให้เห็นภาพ ลุงเถนได้เล่านิทานเรื่องหนึ่ง มีเศรษฐีสองคนในเมืองเดียวกัน คนแรก เวลาบริจาคทาน ก็จะประกาศให้คนรู้ไปทั่ว เวลาให้ใครยืมเงิน ก็จะคอยพูดทวงบุญคุณอยู่เสมอ ส่วนเศรษฐีคนที่สอง เวลาให้ทาน ก็จะให้แบบเงียบๆ ให้แล้วก็ลืม ไม่เคยจดจำหรือทวงคืน เวลาผ่านไป เศรษฐีคนแรกแม้จะบริจาคมากมาย แต่กลับมีแต่คนนินทาว่าร้าย และมีศัตรูรอบด้าน ส่วนเศรษฐีคนที่สอง กลับเป็นที่รักและเคารพของผู้คน กิจการของเขาก็เจริญรุ่งเรือง เพราะใจที่ให้ขาดของเขานั่นเอง คุณมณีนั่งฟังแล้วก็หน้าซีด เธอเพิ่งตระหนักว่า เธอทำพฤติกรรมนี้มาตลอดชีวิต ทั้งกับลูก กับสามี และกับลูกน้อง โดยที่คิดว่ามันคือการสั่งสอน แต่แท้จริงแล้ว มันคือการตัดรากบุญของตัวเอง
นอกจากการลำเลิกบุญแล้ว ยังมีอีกอย่างที่คล้ายกัน ซึ่งเป็นรากบุญเส้นที่สองที่คนมักจะตัดโดยไม่รู้ตัว ลุงเถนกล่าวต่อ นั่นคือ ความตระหนี่ที่เกิดขึ้นในภายหลัง มันเป็นยังไงเหรอคะ คุณมณีถาม มันคือความรู้สึกเสียดายหลังจากที่ได้ให้ไปแล้ว เช่น ตอนที่เราอยู่ในวัดกำลังทำบุญ ใจเราก็เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า ควักเงินบริจาคไป หนึ่งพัน บาท แต่พอกลับมาถึงบ้าน เปิดกระเป๋าเงินดู แล้วก็เริ่มคิดว่า แหม่ ไม่น่าให้ไปเยอะขนาดนั้นเลย ให้สักห้าร้อยก็คงจะพอ ความคิดแบบนี้แหละคุณ คือยาพิษ
มันเปรียบเสมือนเราได้คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีที่สุด ปลูกลงไปในนาบุญของเราแล้วด้วยความปีติ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เราก็เดินกลับไปที่นา แล้วก็ขุดเอาเมล็ดพันธุ์นั้นกลับคืนมา เพราะความเสียดาย แล้วอย่างนี้ต้นข้าวแห่งบุญมันจะงอกงามขึ้นมาได้อย่างไร บุญที่สมบูรณ์มันต้องประกอบด้วยเจตนาที่ดีพร้อมทั้งสามขณะ คือ ก่อนให้ก็มีใจยินดีที่จะให้ ขณะให้ก็มีใจเลื่อมใสเบิกบาน และหลังให้ก็ยังคงมีใจที่ปีติสุขไม่นึกเสียดาย หากขณะใดขณะหนึ่งบกพร่องไป กำลังของบุญนั้นก็จะลดน้อยถอยลง โดยเฉพาะความเสียดายที่เกิดขึ้นภายหลัง มันมีกำลังทำลายล้างรุนแรงมาก เพราะมันเท่ากับเราปฏิเสธการกระทำดีของตัวเอง รากบุญเส้นนี้ก็ถูกตัดไปอีกเส้นหนึ่ง คุณมณีเคยมีความรู้สึกแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง เวลาที่บริจาคเงินก้อนใหญ่ไป เธอมักจะกลับมาคิดว่ามันมากเกินไปหรือไม่ เธอเพิ่งเข้าใจในวันนี้เองว่า ความคิดเหล่านั้นมันได้บั่นทอนบุญของเธอไปมากเพียงใด
รากบุญสองเส้นแรก เปรียบเหมือนการใช้มีดเล็กๆ ค่อยๆ แสะ แต่รากเส้นที่สามนี้ร้ายแรงกว่ามาก ลุงเถนกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง มันเปรียบเหมือนการราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผา นั่นคือ ความโกรธ ความโกรธ โดยเฉพาะความโกรธที่รุนแรง ความพยาบาท ความอาฆาตแค้น มันมีอานุภาพทำลายล้างสูงมาก มันสามารถเผาผลาญบุญกุศลที่เราสั่งสมมานาน ให้มอดไหม้ไปได้ในพริบตา จิตที่กำลังโกรธ คือจิตที่เป็นบาป เป็นอกุศล มันเข้ากันไม่ได้เลยกับจิตที่เป็นบุญ เป็นกุศล เปรียบเหมือนเราใช้เวลาทั้งสัปดาห์ ปลูกดอกไม้ในสวนอย่างดี สวนของเรากำลังสวยงาม แต่แล้ววันหนึ่ง เราปล่อยให้ไฟแห่งความโกรธมันลุกโชนขึ้น เรากลายเป็นคนบ้าที่วิ่งเอาคบเพลิงไปจุดสวนของตัวเองจนวอดวาย ความเหนื่อยยากทั้งหมดที่ทำมาก็ไร้ความหมาย คุณมณีลองนึกดูสิ ตอนที่คุณทะเลาะกับลูกสาว ใจของคุณตอนนั้นเป็นอย่างไร มันร้อนรุ่ม มันกระวนกระวาย มันเป็นทุกข์ สภาวะแบบนั้นมันตรงกันข้ามกับความเย็นของบุญโดยสิ้นเชิง บุญเก่าที่เคยทำมาก็ถูกเผา บุญใหม่ก็ไม่เกิด มีแต่บาปที่เพิ่มพูน นี่คือรากบุญเส้นใหญ่ที่อันตรายที่สุด ลุงเถนได้เล่าเรื่องดาบสในป่าหิมพานต์ ผู้บำเพ็ญตบะมานานหลายร้อยปี จนมีฤทธิเดชเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่เพียงเพราะโกรธราชาเมืองหนึ่งที่มาทำเสียงดังรบกวน ดาบสจึงได้แสดงฤทธิ์บันดาลให้ฝนไม่ตกในเมืองนั้นเจ็ดปี เพียงแค่จิตที่ผูกโกรธและพยาบาทในครั้งนั้น ก็ทำให้ฌานและฤทธิ์ทั้งหมดที่สั่งสมมาเสื่อมสลายไปในทันที คุณมณีฟังแล้วก็รู้สึกหนาวเยือกไปถึงหัวใจ เธอเป็นคนขี้โมโห และมักจะระเบิดอารมณ์รุนแรงอยู่เสมอ เธอไม่เคยรู้เลยว่าทุกครั้งที่เธอโกรธ เธอได้จุดไฟเผาสวนบุญของตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากไฟมอดลงแล้ว เราก็ต้องมาดูที่คุณภาพของดินที่จะใช้ปลูกต้นไม้กันต่อ ลุงเถนเปรียบเปรย ดินที่ดีต้องร่วนซุย อ่อนนุ่ม รากไม้จึงจะชอนชัยไปได้ง่าย แต่ถ้าดินมันแข็งกระด้างเป็นหิน ต่อให้เมล็ดพันธุ์ดีแค่ไหน ก็ไม่อาจเติบโตได้ ดินที่แข็งกระด้างนั้น เปรียบได้กับใจที่เต็มไปด้วยมานะทิฏฐิ คือความถือตัวและการดูถูกดูแคลนผู้อื่น นี่คือรากบุญเส้นที่สี่ที่ต้องระวัง การดูแคลนผู้อื่น เป็นกิเลสที่ละเอียดอ่อนมากคุณมณี บางทีมันก็มาในรูปแบบของการคิดว่า ฉันดีกว่า ฉันเก่งกว่า ฉันรวยกว่า หรือแม้กระทั่งฉันมีศีลธรรมกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าตัวเองสูงกว่าคนอื่น แล้วมองเขาด้วยสายตาเหยียดหยาม ใจของเราในขณะนั้นมันก็แข็งกระด้าง มันปิดกั้นตัวเองจากคุณความดี มันไม่พร้อมที่จะน้อมรับบุญกุศล เวลาที่เราไปวัด แล้วเห็นคนแต่งตัวมอสอมาทำบุญด้วยเงินแค่ไม่กี่บาท ถ้าในใจเราเผลอไปคิดดูถูกเขาว่า แหมทำบุญแค่นี้จะได้บุญสักเท่าไหร่กัน วินาทีนั้น บุญของเราที่ทำไปเป็นแสนเป็นล้าน อาจจะมีค่าน้อยกว่าเงินสิบบาทของเขาก็เป็นได้ เพราะใจของเขาที่ให้นั้นอาจจะบริสุทธิ์และอ่อนน้อมกว่าใจของเราที่เต็มไปด้วยความถือตัว ใจที่พร้อมจะรับบุญต้องเป็นใจที่อ่อนน้อม เหมือนพื้นดินที่พร้อมให้ทุกอย่างงอกงาม ต้องเคารพในคุณความดีของผู้อื่น ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม เมื่อเราฝึกเป็นคนอ่อนน้อม รากบุญของเราก็จะสามารถหยั่งลึกลงไปในผืนดินแห่งกุศลได้อย่างง่ายดาย คุณมณีเริ่มสำรวจใจตัวเอง เธอมักจะรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นอยู่เสมอ เพราะความสำเร็จในชีวิตและเพราะการเป็นผู้ให้ เธอเพิ่งจะเข้าใจว่าความรู้สึกเหล่านั้นมันคือหินดานที่ขวางกั้นการเติบโตของต้นบุญของเธอเอง
เอาละ เมื่อดินดีแล้ว เราก็ต้องมาดูกันที่เจตนาในการปลูก ลุงเถนกล่าวต่อ เจตนาคือหัวใจของการสร้างบุญ ถ้าเจตนาไม่บริสุทธิ์เสียแล้ว การกระทำทั้งหมดก็เปล่าประโยชน์ พฤติกรรมตัดรากบุญเส้นที่ห้าจึงได้แก่ความเห็นผิด หรือมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดในการทำบุญมีหลายรูปแบบ เช่น ทำบุญเพื่อโอ้อวด ทำเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเรารวย เราใจบุญ เพื่อให้ได้หน้าตา ได้คำสรรเสริญ นี่ไม่ใช่การทำบุญ แต่คือการทำเพื่อสนองกิเลส ทำบุญเพื่อหวังผลทางโลกที่เกินควร ทำบุญแล้วอธิษฐานขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ขอให้ร่ำรวยเป็นพันล้านในเจ็ดวัน นี่คือความโลภที่เจือปนมากับการให้ และที่ร้ายที่สุดคือทำบุญเพื่อสาปแช่งผู้อื่น ทำบุญแล้วอธิษฐานว่าขอให้ศัตรูของข้าพเจ้าจงวินาศฉิบหาย การใช้บุญเป็นเครื่องมือในการทำร้ายคนอื่น ถือเป็นบาปอย่างยิ่ง การกระทำเหล่านี้มันเปรียบเหมือนการใช้ภาชนะทองคำที่ดูภายนอกสวยงาม แต่กลับนำไปใช้ใส่ยาพิษ แม้การกระทำภายนอกจะดูเป็นการให้ แต่เจตนาภายในนั้นเป็นอกุศล ผลที่ได้จึงเป็นอกุศลตามไปด้วย เจตนาที่ถูกต้องในการทำบุญ หรือสัมมาทิฏฐิ คือการทำบุญเพื่อลดความเห็นแก่ตัว เพื่อขัดเกลาความตระหนี่เพื่อสละสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นออกไป ทำด้วยใจที่ปรารถนาจะเกื้อกูลผู้อื่นอย่างแท้จริง และทำเพื่อสั่งสมเป็นเสบียงในการเดินทางข้ามวัฏฏะสงสาร นี่ต่างหากคือเจตนาที่จะทำให้รากบุญของเราอย่างลึกลงไปถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา แต่ทั้งหมดนี้ เจตนาที่ดีทั้งหมดนี้จะไร้ความหมายเลยถ้าภาชนะที่เราใช้รองรับบุญมันรั่ว รากบุญเส้นสุดท้าย แต่สำคัญที่สุด เปรียบเหมือนความสมบูรณ์ของภาชนะที่จะใช้รองรับน้ำบุญทั้งหมด ลุงเถนสอน ภาชนะนั้นคือศีล โดยเฉพาะศีลห้า นี่คือพฤติกรรมตัดรากบุญข้อที่หกคือการไม่รักษาศีล คุณมณีลองนึกภาพตามนะ บุญกุศลที่เราทำเปรียบเหมือนน้ำสะอาดที่เราพยายามจะตักตวงใส่โอ่ง แต่ถ้าโอ่งใบนั้นมันมีรูรั่วอยู่เต็มไปหมด ต่อให้เราขยันตักน้ำใส่ทั้งวันทั้งคืน โอ่งใบนั้นมันจะมีวันเต็มได้ไหม ไม่มีทางค่ะ คุณมณีตอบ นั่นแหละ ศีลห้าคือการอุดรูรั่วของภาชนะแห่งชีวิต การไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คือการอุดรูรั่วแห่งความโหดร้าย การไม่ลักทรัพย์ คือการอุดรูรั่วแห่งความโลภ การไม่ประพฤติผิดในกาม คือการอุดรูรั่วแห่งการมักมากในกามคุณ การไม่พูดปด คำหยาบ ส่อเสียด เพ้อเจ้อ คือการอุดรูรั่วแห่งวาจาทุจริต และการไม่ดื่มสุราเมรัย คือการอุดรูรั่วแห่งความขาดสติ ซึ่งเป็นรูที่ใหญ่ที่สุด หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าแค่ทำบุญให้ทานอย่างเดียวก็เพียงพอ เช้าไปวัดใส่บาตร เย็นกลับมาบ้านก็นั่งด่าทอคนในครอบครัว โกหกเรื่องธุรกิจ หรือออกไปสังสรรค์ดื่มเหล้าเมายา พฤติกรรมเหล่านี้มันคือการเจาะรูให้ภาชนะของตัวเองอยู่ตลอดเวลา บุญที่ทำมาในตอนเช้า มันก็รั่วไหลออกไปในตอนเย็น ชีวิตมันจึงไม่เคยเต็มด้วยความสุขและความสงบเสียที ดังนั้นการสร้างบุญที่สมบูรณ์ต้องทำควบคู่กันไปทั้งทาน ศีล และภาวนา ทานคือการเติมน้ำ ศีลคือการดูแลภาชนะให้สมบูรณ์ และภาวนาคือการทำให้น้ำในภาชนะนั้น ใสสะอาดและสงบนิ่ง เมื่อทำได้ครบทั้งสามอย่าง สวนบุญของคุณมณีจึงจะงอกงามได้อย่างแท้จริง คำสอนของลุงเถนในวันนั้น เหมือนเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับคุณมณี เธอเพิ่งเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ที่ผ่านมาเธอเป็นเพียงนักตักน้ำใส่โอ่งรั่ว บัดนี้เธอรู้แล้วว่า สิ่งแรกที่เธอต้องทำไม่ใช่การขยันทำบุญให้มากขึ้น แต่คือการก้มลงซ่อมแซมภาชนะของตัวเองเสียก่อน คุณมณีนำบทเรียนทั้ง หก ข้อจากลุงเถิน กลับมาปฏิบัติจริง มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันคือกระบวนการของการมีสติรู้เท่าทันตัวเอง และค่อยๆ ซ่อมแซมรอยรั่วในภาชนะของเธอทีละรูทีละรู ภาพที่หนึ่ง การให้ที่เปลี่ยนไป เย็นวันหนึ่ง พิมพ์ ลูกสาวของเธอเดินเข้ามาขอเงินไปซื้อหนังสือเรียนเพิ่มเติม ซึ่งเป็นเงินจำนวนไม่น้อย คุณมณีคนเก่าคงจะบ่นอุบอิบ และอาจจะลงท้ายด้วยการลำเลิกบุญคุณ แต่คุณมณีคนใหม่ เธอยิ้ม แล้วยื่นเงินให้ลูกสาวแต่โดยดี พร้อมกับพูดว่า ดีแล้วลูก ตั้งใจเรียนนะ ขาดเหลืออะไรก็บอกแม่ เธอให้ แล้วก็วางความรู้สึกเสียดายหรือคาดหวังลง ในใจของเธอรู้สึกเบาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ภาพที่สอง การรับมือกับความโกรธ ที่บริษัทมีพนักงานทำเอกสารส่งออกผิดพลาดทำให้สินค้าถูกตีกลับและเกิดความเสียหายอย่างหนัก คุณมณีคนเก่าของจะระเบิดอารมณ์และไล่พนักงานคนนั้นออกไปแล้ว แต่คุณมณีคนใหม่ เมื่อความโกรธพุ่งขึ้นมา เธอระลึกถึงคำสอนของลุงเถินเรื่องไฟเผาสวนบุญ เธอจึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำ สูดลมหายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ใจเย็นๆ โกรธไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เมื่อใจสงบลง เธอก็กลับมาเรียกพนักงานมาพูดคุยเพื่อหาทางแก้ไขปัญหา แทนที่จะหาคนผิด ภาพที่สาม การซ่อมแซมวาจา ในวงสนทนากับเพื่อนๆ เมื่อมีคนเริ่มพูดจานินทาว่าร้ายคนอื่น ซึ่งเป็นเรื่องที่เธอเคยสนุกสนานไปด้วย แต่ครั้งนี้คุณมณีกลับเลือกที่จะเงียบ และค่อยๆ เปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นแทน เธอเริ่มตระหนักว่าวาจาของเธอมีค่าเกินกว่าจะนำไปใช้ในทางที่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น เธอเริ่มตั้งใจรักษาศีลข้อสี่มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ เมื่อทำอย่างสม่ำเสมอ ก็ได้เริ่มส่งผลอย่างน่าอัศจรรย์ บรรยากาศในบ้านที่เคยตึงเครียด ก็ผ่อนคลายลง ลูกสาวเริ่มเปิดใจคุยกับเธอมากขึ้น พนักงานในบริษัทก็ทำงานอย่างมีความสุข และเคารพเธอจากใจจริง ความร้อนรุ่มในใจของคุณมณี ค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความเย็นและความสงบ เธอเพิ่งเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการรับ แต่มันมาจากคุณภาพของใจในขณะที่ให้ และดำเนินชีวิตต่างหาก ภาพสุดท้ายที่เราเห็น คือคุณมณีกำลังช่วยลุงเถินพรวนดินอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ใบหน้าของเธอไม่มีความเครียดหรือความคับข้องใจเหมือนในวันแรก แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สงบและอิ่มเอม เธอไม่ได้มาที่วัดเพื่อหนีทุกข์อีกต่อไป แต่มาเพื่อสร้างสุข และหาความสงบจากการทำงานดิน งานที่ต้องดูแล ราก ตอนนี้ต้นบุญของคุณมณีคงจะแข็งแรงขึ้นมากแล้วนะ ลุงเถินเอ่ยขึ้นยิ้มยิ้มค่ะลุง คุณมณีตอบ หนูเพิ่งเข้าใจว่า การทำบุญที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่การให้ทาน แต่มันคือการดูแลรักษากาย วาจา และใจของเราให้ดีอยู่เสมอ ขอบคุณลุงมากนะคะ ที่สอนให้หนูรู้จักวิธีการพรวนดินและดูแลราก เรื่องราวการเดินทางของคุณมณีและลุงเถิน ก็ได้มอบบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดให้แก่พวกเราทุกคน ผู้ที่อาจจะยังคงเป็นนักตักน้ำใส่องค์รั่วโดยไม่รู้ตัว การสร้างบุญกุศลไม่ใช่เพียงแค่กิจกรรมที่เราทำเป็นครั้งคราว แต่คือวิถีชีวิตที่เราต้องใส่ใจในทุกรายละเอียด วันนี้เราได้เรียนรู้ถึง หก พฤติกรรมตัดรากบุญที่ต้องพึงระวัง ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ หนึ่ง การลำเลิกบุญ จงให้แล้วลืม อย่าเปลี่ยนบุญให้เป็นหนี้สิน สอง ความตระหนี่ในภายหลัง จงมีใจปิติทั้งก่อนให้ ขณะให้และหลังให้ สาม ความโกรธที่เผาผลาญบุญ จงมีสติรู้ทันไฟโทสะก่อนที่มันจะเผาสวนความดีของเราจนหมดสิ้น สี่ การดูแคลนผู้อื่น จงมีใจที่อ่อนน้อมเพื่อเป็นภาชนะที่พร้อมรองรับคุณความดี ห้า ความเห็นผิด จงทำบุญด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ เพื่อชำระล้างกิเลส ไม่ใช่เพื่อสนองกิเลส และ หก การไม่รักษาศีล จงดูแลภาชนะแห่งชีวิตให้สมบูรณ์อยู่เสมอ เพราะศีลคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการสร้างกุศลทั้งหมด ขอเพียงแค่เราหันกลับมาสำรวจและดูแลรากทั้งหกนี้ให้ดี ใส่ใจในทุกการกระทำคำพูด และความคิด สวนบุญในใจของเราทุกคนก็จะกลับมาเบ่งบาน ออกดอกออกผลแห่งความสุขและความสงบ ได้อย่างงดงามและยั่งยืน อย่างแน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอให้ทุกท่านได้พบกับความร่มเย็นในสวนบุญของตนเองในทุกลมหายใจ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ